สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center วันนี้เราขอพูดบทความในเรื่องของตลาดกันบ้างนะคะ นั่นก็คือ ตลาดสำเพ็ง แหล่งช้อปปิ้ง กิ๊ปช็อป เครื่องเขียน ตลาดขายส่ง ถ้าจะเอ่ยถึงแหล่งช้อปปิ้งของกิ๊ปช็อปแล้ว เราจะต้องนึกถึงตลาดอย่างแน่นอน ตลาดสำเพ็ง แหล่งรวมของสินค้ากิ๊ปช็อป ขายของราคาถูก ขายปลีกและส่ง ถ้าเป็นเครื่องเขียนของตกแต่งแฟชั่นการแต่งกาย รับรองมาเลือกได้อย่างจุใจแน่นอนค่ะ ตลาดสำเพ็งอยู่คู่มานานหลายปี เป็นย่านการค้าของชาวจีน และมีเศรษฐกิจเงินหมุนเวียนจำนวนมากต่อวัน อยู่ใกล้กับเยาวราช มีถนนสำเพ็งหรือถนนวานิช1 ถ้าต้องการสินค้าตลาดสำเพ็งขายตอนกลางคืน หรือตอนเช้าเปิดเวลาประมาณตี 3ถึง7โมงเช้า หรือจะไปเวลาตลาดสำเพ็งเวลาปกติก็คือ8โมงเช้าถึง5โมงเย็น ก็ไปเลือกช็อปได้ เลือกได้ว่าเปิดตั้งแต่ตี 3ถึง5โมงเย็นเลยทีเดียว ถ้าว่างเมื่อไหร่แนะนำให้มาเที่ยวและช้อปปิ้งที่ตลาดสำเพ็งกันนะคะ ตลาดสำเพ็งตอนเช้า ความสนุกในการช้อปปิ้งในตอนเช้าของสินค้าสดๆใหม่ๆ เลือกก่อนใคร การไปในตอนเช้าตื่นเช้าๆ อากาศจะสดชื่นมาก ไม่ร้อน อากาศกำลังดี เหมาะกับการช้อปปิ้งมาก เลือกซื้อสินค้า ในตลาดสำเพ็ง บรรยากาศที่คุณไม่เคยเห็นเลยทีเดียว ตลาดสำเพ็งมีสินค้าให้เลือกมากมาย หรือจะซื้อยกโหลก็มีให้ขายที่ตลาดสำเพ็งแห่งนี้ สินค้าในตลาดสำเพ็ง สำเพ็งมีสินค้าอะไรบ้าง ตลาดสำเพ็งขายปลีกและส่ง สินค้าจำนวนมาก เช่น กิ๊ปช็อป เครื่องเขียน เครื่องแต่งกาย ของใช้ในครัวเรือน ของเล่น ที่คาดผม อัลบั้มรูป สินค้ากิ๊ปช็อปทุกชนิด ตุ๊กตา สร้อยคอ วิกผม หมวก ของตกแต่งกาย สร้อย นาฬิกา แว่นตา ถุงเท้า รองเท้า เสื้อผ้า ผ้าขนหนู และไปถึงเครื่องเขียนลวดลายสีสันสะดุดตา มีให้เพียบในตลาดแห่งนี้ เครื่องสังฆภัณฑ์ ของเล่น พวงกุญแจ ของตกแต่งร้าน ของขายสินค้าจากจีนในราคา 10 บาท 20 บาท 30 บาท ขายของราคาถูก สินค้ายกลัง ยกล็อก ขายยกกล่อง สินค้ายกโหล นับได้ว่าเป็นสินค้าที่ขายในตลาดสำเพ็ง มีให้เลือกหลากหลายเป็นจำนวนมาก สินค้าขายส่ง ตลาดสำเพ็งขายของถูก จะมีพ่อค้าแม่ค้ามารับของไปขายต่อ ขายกันในต่างจังหวัด ขายปลีก กำไรเยอะเหมือนกัน สำหรับการค้าขายที่ได้รับจากตลาดสำเพ็งไปขายต่อ จะมีเพื่อนคนหนึ่งที่รับสินค้าไปขายต่อจากจังหวัด กำไรได้ประมาณ 60% เลยทีเดียว และถ้าขายผ่อนยิ่งได้กำไรเยอะมากกว่าเดิมอีก จะต้องมีเงินทุนหมุนเวียนมากสมควรถึงจะทำได้ การเดินทางไปตลาดสำเพ็ง สามารถเดินทางด้วยรถเมล์สายดังต่อไปนี้ค่ะ สาย 4 สาย 7 สาย 21 สาย 37 สาย 40 สาย 56 สาย 73 สาย 529 สาย 542 ลงรถที่ถนนจักรวรรดิ เดินช็อปถนนวานิช1 หรือ สาย 204 ลงตรงถนนราชวงศ์ แผนที่สำเพ็ง เส้นทางเดินรถโดยสารไปสำเพ็ง แนะนำการเดินทางไว้ว่า เริ่มต้นที่ถนนจักรวรรดิ นั่งรถเมล์สาย 8 มาลงป้ายถนนจักรวรรดิ หรือสายอื่นๆดังต่อไปนี้ค่ะ สาย 4 ที่วิ่งมาจากคลองเตย สาย 7 ที่วิ่งมาจากหัวลำโพง สาย 73 ที่วิ่งมาจากดินแดง รัชดา สาย 43 สนามหลวง สาย 40 จากรามคำแหง สาย 56 จากบางลำพู ทางเข้าสู่ตลาดสำเพ็งมีหลายทาง ถนนเยาวราช ถนนราชวงศ์ ถนนมังกร ถนนมหาจักร ถนนจักรเพชร เชื่อมต่อกันได้ทางหลักเข้าไปที่ถนนวานิช1 ถ้าไม่ทราบหรือไม่รู้ เดินทางไปอย่างไรให้ถามคนอื่น ถ้าขึ้นรถแล้วไม่ทราบให้บอกกระเป๋ารถเมล์ด้วยว่าไปสำเพ็ง ถ้าถึงแล้วให้ช่วยบอกด้วยนะคะ จะง่ายกว่าการงมเดินไปเรื่อยๆ ค้นพบเอง เดี๋ยวจะเหนื่อยเสียก่อนที่จะได้ไปช้อปปิ้งกันค่ะ จากการเดินทางไปช้อปปิ้งที่ตลาดสำเพ็งเสร็จก็ลุยต่อไปที่ตลาดเยาวราช กินเที่ยวช็อปให้สบายใจเลยทีเดียว อยู่ใกล้กันและเดินลุยต่อไปได้ถึงคลองถมแหล่งช้อปปิ้งอิเล็กทรอนิกส์ ลำโพง เครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องเสียง แหล่งสินค้าหลากหลายชนิดให้เลือกกันรับรองว่ามันแน่ๆงานนี้ การเลือกสินค้าตลาดสำเพ็งขายส่ง สินค้าที่ขายในตลาดมีจำนวนหลากหลายร้าน ถ้าคุณสั่งของซื้อสินค้าทางอินเทอร์เน็ต มันจะค้นหาไม่เจอ และจะไม่รู้ด้วยว่าร้านไหนขายของดีอย่างไร ราคาถูกที่สุด หมายถึงของดีไม่จำเป็นต้องราคาต่ำที่สุด แต่ต้องคุณภาพกับราคาต้องมาคู่กัน ถ้าจะให้เลือกสินค้าไปขายต่อ ต้องมาดูด้วยตนเองและเลือกสินค้าด้วยตนเอง ถ้าร้านไหนดีก็ขอเบอร์ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ไว้ และเว็บไซต์เพื่อที่จะได้สั่งในครั้งต่อไป เพื่อเป็นการไปดูสินค้าด้วยตนเอง และถามเจ้าของร้านเรื่องการขายส่งอย่างไร ราคาเท่าไหร่ กรณีรับไปขายเยอะลดให้อีกได้ไหม ถ้ายังของเยอะแล้วจะไปส่งให้วันไหน อีกกี่วันจะได้รับของ ส่งที่ไหนขนส่งอย่างไร หรือพัสดุเรื่องนี้สำคัญมากสำหรับพ่อค้าแม่ค้าขายปลีก รับช่วงต่อมามันคือเทคนิคในการขายสินค้าคุณภาพและราคาไปกันได้ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ตลาดนัดสำเพ็งแหล่งช้อปปิ้งที่เราสามารถเลือกหาซื้อสินค้าไป ขายต่อได้นะคะ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจบทความในเรื่องราวของธุรกิจสามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ของ Thai Franchise Center นะคะ และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ท่านใดสนใจธุรกิจทั้งในและต่างประเทศ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารธุรกิจอย่างต่อเนื่องและรวดเร็ว รวมธุรกิจไทย เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com